หลนปูจืดค่ะ
Clear River
สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ เคลียร์จะหลนปูจืดค่ะ ไปชมกันเลยนะคะ ไปค่ะ ก็มีนะคะ ปูจืดค่ะ น้ำกะทิค่ะ ตะไคร้กระชาย หอมค่ะ ไข่ไก่นะคะ หมูสับค่ะ น้ำมะขามเปียก พริกชี้ฟ้าแดง มันปูค่ะ น้ำตาลปี๊บ ผงนัวหรือผงชูรส ใบมะกรูดค่ะ เลยนะคะ กะทิค่ะ ประมาณอ่าครึ่งลิตร ใส่ลงไปเลย กะทิเดือดแล้วนะคะ หมูบดค่ะ ใส่ลงไป หมูบดหนึ่งขีด ใครชอบเยอะก็ใส่เยอะได้นะคะ มันปูค่ะ มันปูเคลียร์แคะออกมาจากกระดอง รวนพอหมูสุกแล้วก็ กระชายค่ะห้าหัว หอมหนึ่งหัว ตะไคร้สองต้นค่ะ ใส่ลงไป พริกชี้ฟ้าแดงใส่ไปก่อน สี่ห้าเม็ด ใบมะกรูดค่ะ ใบมะกรูดฉีกสองสามใบใส่ไปก่อน เพื่อผัด มันปูแล้วก็ หมูบดให้สุกก่อน จะได้ไม่คาว ต่อจากนั้น น้ำมะขามเปียกค่ะ หนึ่งช้อนแกง น้ำตาลปี๊บค่ะ หนึ่งช้อนแกง ผงนัวหรือผงชูรสครึ่งช้อนกาแฟค่ะ ใส่ลงไป ตามด้วยปูค่ะ ปูหนึ่งขีดค่ะ ปูจืดนะคะ ใส่ลงไปเลย แล้วนะคะ นี่ค่ะ ปูสุกละ ปูสีแดงละ ชิมเลยค่ะ หืม พอดี พอดีเลยค่ะ เค็มก็พอดีเลย แล้วเดี๋ยวค่อยใส่ไข่ จะได้ข้น ใบมะกรูดตาม แล้วก็ตักเสิร์ฟค่ะ ใส่ไข่เลยนะคะ สองฟองค่ะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็ตีคนคนคนให้ไข่ ให้ไข่แดงแตก ใครจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะ ไข่ค่ะ ตามด้วยพริกชี้ฟ้าซอยค่ะ สิบเม็ดใส่ไปเลย หืมหอมมาก ดูสิคะเพื่อนๆ สุกแล้วนะคะ ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ ใบมะกรูดค่ะ สิบใบโรยลงไป แล้วก็ตักเสิร์ฟกับผักสดๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ หลนปูจืดค่ะ กินกับผักสดๆนะคะ
ค่ะนะคะ
เพื่อนลองไปทำกินกันดูนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วหลนปูจืด กินกับผักสดๆค่ะ วันนี้มีแตงกวา กับถั่วพลูนะคะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย